วันนี้คุณนายตื่นสายจัดเลย เกือบสิบโมงอ่ะ ดูดิดูนาฬิกาสิคุณนาย ทางนี้นาฬิกาอยู่ทางนี้ค่ะ เห็นนาฬิกาไหมคะ ไม่มีเหตุผลเลย นอนตื่นขนาดเนี้ยคุณนายขา อย่าเอาเอาเอาอย่าเพิ่งนอนที่จ๊ะ วันนี้มีหอยลายค่ะ กับข้าวแล้วก็มี ดอกกุ้ยช่าย ดอกกระเทียมหรือดอกกุ้ยช่ายเนี่ย เรียกไม่ค่อยถูก ผัดกุ้ง แล้วก็มีขนมหวานค่ะ เผือกแกงบวชนะคะ ทุกอย่างฝีมือป้าหมดเลย ลูกเขยทำให้ อร่อยไหมคะคุณนาย คุณนายเงยหน้าดิ อร่อยไหมคะ อร่อยกดไลค์ให้เขาหน่อยดิ มีคนทำอ่ะ กดไลค์หน่อย อ่า โอเคค่ะ
เขาฟังแล้วฟังอีกค่ะ
กินเหมือนถูกบังคับ
เป็นผู้ชายที่ฉันเคยรัก
คุณนาย คุณนายวันนี้กินเหมือนถูกบังคับ
เริ่มต้นชีวิตใหม่
ไม่ยอมตื่นอ่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เอาหอยลายไหม ทุกอย่างต้องเอากรรไกรตัดนะคะ มา เดี๋ยวเลือกหอยลายให้นะจ๊ะ ดูดิ จะนอนท่าเดียวเลยอ่ะ นอนตีโค้งอีกนั่งตีโค้งอีกอะคออ่ะ อันนี้เอาหอยลายให้แล้วนะคะเนี่ย แต่ทุกอย่างเราต้องตัดค่ะ เพื่อความสะดวกในการกินนะคะ นี่ แล้วก็จะมี แกงบวช ดูคุณนาย ไม่โต้ตอบ อย่าทำเป็นเนียนดิคะ เอากินสิคะคุณนาย มาป้อน หันหน้ามางี้ดิว หมอบอกนอนกินเดี๋ยวติดคอ อ่ะ อ้ำ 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 นั่งกินหน่อย นั่งกินหน่อย ขอร้องแหละ แล้วนอนกินมันอันตราย ฟันก็ไม่มีนะคะ มีแต่เหงือก ข้าวใส่ไปก็กิ้งไปกิ้งมา เดี๋ยวมันติดคอคุณนาย หันหน้ามาทางนี้ อย่าดื้อดิ ยัง อันนี้นี่นี่หันหน้ามาทางนี้ เออ หันหน้ามามองคนป้อนมา จัดการให้ แม่คุณนายนี่ เนี่ย ทุกอย่างหั่นให้หมดแล้วเนี่ย กลัวกลัวกลืน เออ อ้ำ นั่น เนี่ย หอยลายด้วยเห็นป่ะ หอยลาย แล้วก็ผัดดอกกระเทียมนะ นี่ แล้วก็นี่ นี่ซดหน่อย อันนี้นี่นี่นาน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  อ่ะ อันนี้ซดน้ำ กูด อืม แกงบวชเผือก เมื่อกี้นี้ให้คุณนายตักเอง คุณนายจ้วงแกงบวชก่อน ใจเย็นๆ แน่ตายเลยไฟนี้ ดูไม่น่ารอดเลย จะนอนอย่างเดียวเลย คุณนายขา ใจเย็นค่ะ เออ